ทนกระแสเรียกร้องไม่ไหวค่ะ ต้องกลับมาเปิดให้อีกหนึ่งคอร์สในรอบปีนี้นะคะ เพราะว่ามีพี่ๆหลายคนบอกว่าต้องการที่จะไปสอบและขึ้นทะเบียนกับกรมศุลกากร แล้วสิ้นปีทั้งทีส่วนลดต้องมานะคะ ไม่บอกยอดเงินนะ ดูเอาเพราะว่าเดี๋ยวโดน TikTok แบน ถ้าใครที่ได้เห็นคลิปนี้แล้ว มีพี่ๆหลาย ๆ คนที่เกิดปัญหาในการเดินพิธีการหน้างานหน้าด่านใดก็แล้วแต่ อาจจะยังไม่พร้อมที่จะอบรม หรือต้องการที่จะขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สอบถามติดต่อเข้ามาที่เบอร์ในโบรชัวร์นี้ได้เลย หรือ add ไลน์เข้ามาก็ได้ในไลน์ของ WBC เดี๋ยวจะมีเจ้าที่แจ้งให้นะคะ หรือสายตรงถึงฟ้าเลยก็ได้ สมัครก่อนวันที่ 25 กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าต้องการส่วนลดตามที่ระบุเอาไว้ เชื่อว่าชื่อฟ้าการันตีคุณภาพบริการอย่างแน่นอน หลักสูตรชิปปิ้งคุณสามารถเรียนได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เจอกันอีกครั้งก่อนสิ้นปีวันที่ 22 ตุลาคมนี้นะคะ บริการแบบนี้ไม่มีที่ไหนแน่นอน ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ